สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมฤดีหลักทอง นิสิต บี อี ห้าหกสาม ห้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งห้าสองสามหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอการวาดรูปโดราเอมอนด้วยโปรแกรม Illustrator ค่ะ ก็มาเข้าที่โปรแกรมเลยนะคะ เมื่อเปิดโปรแกรมเข้ามาก็จะมีหน้าต่างมาอย่างนี้ ก็กดทิ้งเลย ไปที่ไฟล์ค่ะ คลิก New ตั้งค่าหน้ากระดาษตามที่ตนเองต้องการเลยนะคะ แล้วก็กดโอเค ไปที่ไฟล์อีกรอบค่ะ Open เลือกรูปที่เราต้องการ ในที่นี้เราก็เลือกรูปโดเรมอนนะคะ เราจะทำโดเรมอนกัน กดโอเคเลย เมื่อได้รูปมาแล้ว เราก็มาล็อกรูปภาพไว้เพื่อไม่ให้รูปภาพมันเคลื่อนไหวนะคะ มันจะได้พลาด ไม่พลาด ก่อนที่เราจะทำเราก็มาซูมภาพให้มันชัดๆ เวลาทำมันจะได้ทำง่ายๆ แล้วก็ทำการเพิ่ม layer ค่ะ เพื่อจะทำรูปของเรา ดับเบิลคลิกที่ layer สองนะคะ เพื่อเปลี่ยนชื่อเรื่อง เปลี่ยนชื่อตามหัวข้อที่เราจะทำ ส่วนแรกที่เราทำคือหัวหัวโดเรมอน แล้วก็พิมพ์ไปเลยหัวโดเรมอน กดโอเค เสร็จแล้วกดโอเค ส่วนหัวคือใช้เครื่องมือ Pen Tool ค่ะ คือส่วนแรกที่เราทำ จุดแรก กำหนดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็จุดแรกกับจุดที่สอง ไม่ให้มันห่างกันมาก เพื่อความละเอียดของภาพนะคะ เมื่อทำอย่างนี้ เราก็จะเห็นเส้นสีขาวขึ้นมา แบบนี้ หากเราจะลบ เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆ เอาสีออกก่อน เพื่อแบบจะได้มองเห็นภาพต้นแบบชัดๆ ก็มากดนอนตรงนี้ กด โอ้ย เปลี่ยนสีเส้น กดนอน โอเค แล้วก็ตัดออก ปึ๊บ กดค้างไว้นะคะ ปรับตามภาพต้นแบบ ตัด ปึ๊บ แล้วก็ตัด หากยังไม่ชำนาญก็ตัดใกล้ๆก่อนก็ได้นะคะ ปรับใกล้ๆ มันจะได้ละเอียด ค่อยๆปรับ ไม่ต้องรีบ หากมันเกิดการผิดพลาดอย่างนี้ เรามาที่ Edit แล้วก็ End Paint หรือว่ากด คอนโทรล Z ก็ได้นะคะ เพื่อความสะดวก ก็ตัดไปเรื่อยๆ ตัด เวลาทำควรเริ่มจากส่วนที่อยู่นอกสุดก่อนนะคะ ตัดไป พอมันใกล้จะจบแล้ว แล้วก็ตัด จะสังเกตได้ว่านี่คือจุดสุดท้ายที่เราจะทำ จุดแรกและจุดสุดท้ายมันเป็นเส้นตรง เทคนิคในการทำเส้นให้มันตรงคือกดชิปค้างไว้ค่ะ กดชิปค้างไว้แล้วก็มากดณจุดเริ่มต้น เส้นมันก็จะตรง ขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือเติมสี ดับเบิลคลิกที่ Fill ค่ะ เติมสี เลือกสีให้มันเหมือนกับต้นแบบมากที่สุด หรือว่าถ้าใครต้องการจะปรับสีเปลี่ยนสีให้มันแบบในฉบับของตนเองก็สามารถทำได้ในขั้นตอนนี้ คอนโทรล ลบดู ดูว่าจะเอาสีนี้โอเคไหม ปิดตาดู มันไม่เหมือนกับสีใหม่ ซอฟลง โอเค ดูสีเส้น เส้น กด selection หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อจะปรับสีเส้น ปรับสีเส้นแล้วก็ขนาดของเส้น ขนาดของเส้นรูปนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ พี ที ทำสีขอบเส้นให้มันเข้ม โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการปิดตา ล็อก layer ไว้เลยค่ะ ส่วนต่อไปที่เราจะทำกันนะคะ ก็คือส่วนของหน้าค่ะ แล้วกดโอเค ส่วนของหน้าก็เหมือนกับส่วนหัวนะคะ คือใช้เครื่องมือ Pen Tool คลิกที่จุดเริ่มต้น จุดที่สอง แล้วก็ค่อยๆปรับ แล้วก็ขึ้นสีมาอย่างนี้ แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่ Fill โอ Cancel แล้วก็ตัดสีเส้นออก แล้วก็จะเห็นภาพต้นฉบับ จะสังเกตได้ว่าส่วนหน้านี้เราไม่ต้องปรับสีขอบเส้นแล้วก็ขนาดขอบ มันจะเหมือนกันกับเส้นหัวอยู่แล้ว โอเค ปรับไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัด ตัด กดชิปค้างไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาที่จุดเริ่มต้น เสร็จแล้วเติมสี ดับเบิลคลิกที่ฟูล เลือกสี ส่วนสีขาว เสร็จแล้ว ปิดตาค่ะ ล็อก layer เพิ่ม layer ดับเบิลคลิก ส่วนต่อไปก็คือส่วนของจมูกนะคะ จมูก กดโอเค ส่วนของจมูกเราใช้เครื่องมือ Ellipse ค่ะ กดซ้ายค้างไว้นะคะ แล้วก็เลือกที่ Ellipse ที่มันเป็นวงกลมเนี่ยค่ะ ปึ๊บ คลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็ปรับขนาด จะเห็นได้ว่าขนาดมันไม่ได้ตามภาพต้นแบบ แล้วก็มากด selection selection ปึ๊บ ปรับขนาด ปิดสีไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะได้มองเห็นชัดๆ โอเค เสร็จแล้วก็ทำการเปลี่ยนสีได้เลยค่ะ ฟู ดับเบิลคลิกที่ ฟู เลือกสี กดโอเค เสร็จแล้วก็ปิดตาค่ะ ล็อก layer ไว้เหมือนเดิม เพิ่ม layer ค่ะ ส่วนต่อไปที่ทำคือจมูกด้านในสีขาวๆนี่นะคะ โอเค ส่วนของจมูกในก็ใช้ Ellipse Tool เหมือนเดิม วงกลม ปึ๊บ ส่วนนี้มันจะไม่มีเส้นขอบนะคะ แล้วก็มาเอาเส้นขอบลง คือไม่ให้มีก็เป็นศูนย์ศูนย์ ปรับสี คือเอาสีออกก่อนก็ได้ สีออก แล้วกด selection ปรับขนาดให้มันได้ ตามที่เราต้องการ แล้วก็มาเติมสี สีสีขาว กดโอเค เสร็จสิ้น แล้วก็ปิดตาค่ะ ล็อก layer ไว้เหมือนเดิม ส่วนต่อไปคือเพิ่ม layer ปึ๊บ ส่วนต่อไปก็คือส่วนของตานะคะ ทำตา ส่วนของตาก็ใช้วงกลมค่ะ ปึ๊บ เปลี่ยนสีแบบมันไม่มีขอบ ตรงนี้มันไม่มีขอบ แล้วก็ไปใส่สีขอบ ตาก็สี พี ที แล้วก็เอาสีออกก่อน selection ปรับให้มันเท่ากับต้นแบบเลย เมื่อตาข้างนึงเสร็จแล้ว จะให้ตาสองข้างมันเท่ากันง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน ใส่สี กดโอเค ทำตาสองข้างให้มันเท่ากันก็ คอนโทรล C คอนโทรล V เพื่อให้สะดวกแล้วก็รวดเร็ว ปรับมาเลื่อนมาเลย มาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วเท่ากันเป๊ะ ก็ปิดตาล็อก layer ไว้เหมือนเดิม ก็เพิ่ม layer มา ดับเบิลคลิกเปลี่ยนชื่อ ส่วนต่อไปคือทำตาข้างในนะคะ โอเค ส่วนนี้มันจะทำยากหน่อย เราต้องซูมเข้าไปใกล้ๆ เพราะมันละเอียด มันเล็ก สักหกร้อย ส่วนนี้จะใช้เครื่องมืออยู่สองตัวนะคะ ตาด้านขวาใช้ Pen Tool ค่ะ เราต้องปรับตาเนี่ยมันส่วนเล็ก แล้วมาปรับเส้นให้มันเหลือสักประมาณ สอง พี ที ก่อน ก็ปึ๊บ ค่อยๆปรับนะคะ ส่วนนี้ แล้วก็ปิดเส้นไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ปิดเส้น ตัด มันผิดพลาดก็ คอนโทรล Z คอนโทรล Z คอนโทรล Z อีกรอบหนึ่งดีกว่า ปิดสีไปแล้ว เลือกกลางๆ จะได้ทำง่ายๆ ปึ๊บ ปิดสีไว้ คอนโทรล Z เบี้ยว ต้องเริ่มดีๆ ค่อยๆทำนะคะ ส่วนนี้ต้องใจเย็นหน่อย กดชิปค้างค่ะตรงนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ทำการเติมสีค่ะ กดลงมาข้างล่างเพื่อเลือกสี ดูเปรียบเทียบสี สีเข้มๆ โอเค ก็มาทำส่วนของตาด้านซ้ายใช้วงกลม selection โอเค เสร็จแล้วก็ ปิดตาได้เลยค่ะ แล้วก็ล็อก layer ไว้ ปรับขนาดให้มันเล็กลง เพื่อจะทำส่วนต่อไป ส่วนต่อไปที่เราจะทำกันนะคะ ก็คือส่วนของปลอกคอค่ะ เปลี่ยนชื่อ สังเกตว่าปลอกคอมันจะไม่มีเส้นนะคะ ดูดีๆ มันจะไม่มีเส้น ก็มาลดเส้นออกก่อน ก่อนที่จะทำส่วนไหนต้องดูก่อนว่ามันมีเส้นหรือไม่มีเส้นปรับก่อน มันจะได้ง่าย ก็ใช้เครื่องมือ Pen Tool ค่ะ ในส่วนนี้ เส้นตรงเหมือนเดิมค่ะ กดชิปค้างไว้ ตรงเด๊ะ กดชิปค้างไว้ เรามากด selection เพื่อทำอีกขอบหนึ่งคือขอบสีแดง มากด Pen Tool อีกรอบหนึ่ง กดชิปค้างไว้นะคะ ทำการเปลี่ยนสี กดโอเค หากมันสมมติว่ามันเล็กกว่าหรือมันใหญ่กว่าภาพต้นแบบเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ขยับได้นิดนึงตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ปิดตาได้เลยค่ะ ปิดตา ล็อก layer ไว้ ส่วนต่อไปที่เราจะทำก็คือ ส่วนของกระดิ่งนะคะ กระดิ่งเราก็ใช้เครื่องมืออยู่สองตัวเหมือนกัน ซูมเข้าไปใกล้ๆ มันชิ้นเล็ก กระดิ่งก็ใช้วงกลมก่อนค่ะ มันไม่มีเส้น แล้วก็ไปเพิ่มเส้นก่อน สี่ พี ที โอ้ มันใหญ่ไป เอาตัวนี้สักสามพอ โอเค แล้วก็มา selection ปรับขนาด เปลี่ยน เอานี่ก่อน ลดสีลง จะได้มองเห็นชัดๆ โอเค เสร็จแล้วก็มาตรง Pen Tool ค่ะ ทำเส้นกระดิ่งมัน ปึ๊บ กดชิปค้างไว้นะคะ จะได้ตรงๆ ชึบ Ctrl Z แล้วก็มา selection ครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อตัดเส้นไม่ให้มันต่อกัน ก็ Pen Tool อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ กดชิปค้างไว้ โอเค เสร็จแล้ว ก็มา selection แล้วก็ Pen Tool อีกรอบ ในส่วนนี้ต้องค่อยๆทำนะคะ ตัดก่อน Ctrl Z ตัด ปึ๊บ ตัด โอเค เสร็จแล้วแล้วก็ทำการเติมสีค่ะ แล้วก็มา selection เพื่อเติมสีขอบสีเหลืองมันนะคะ ที่เรายังไม่ได้เติมไปตอนแรก เพราะว่าถ้าเติมไปตอนแรกมันจะมองไม่เห็นตอนเราทำเส้นข้างใน ก็เติมสีเหลือง เลือกสีนะคะ ปรับดูว่ามันอยู่ประมาณเหลืองไหน เหลืองนี้ โอเค แล้วก็กดโอเคได้เลย เสร็จแล้วก็ปิดตาค่ะ ล็อก layer ไว้ แล้วก็ลดขนาดภาพลงให้เท่าเดิม ส่วนที่เราจะทำต่อไปก็คือ ส่วนของปากนะคะ เพิ่ม layer ค่ะ ส่วนปาก แล้วก็หนวด กดโอเค ในส่วนนี้เราจะใช้อยู่สองเครื่องมือนะคะ คือ Pen Tool Pen Tool ในส่วนของปาก ปึ๊บ อันนี้ทำห่างๆกันได้เลย ค่อยๆดัด แล้วก็ปรับตัดสีออก ขนาด ปึ๊บ ตัด แล้วก็ตัด selection กดดับเบิลคลิกเพื่อเพิ่มให้มันเป็น สี่ พี ที ให้มันเท่ากับขอบหัว โอเค แล้วก็มา Pen Tool อีกรอบนึง กดข้างบน กดชิปค้างไว้นะคะ ส่วนนี้จะได้ตรงๆ โอเค แล้วก็ส่วนหนวดเราจะใช้ของลาย เส้นอะค่ะ ลายเส้นตรงนี้ คือคลิกลาก ลากตามเส้นได้เลยนะคะ ส่วนนี้ไม่ต้องกดชิปค้างไว้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเส้นตรง ลากเลย ลากเลยไม่ต้องกด ลากตามรูปเลย สิ้นสุดตรงไหนก็ปล่อยปล่อยเมาส์ตรงนั้นโอเค เสร็จสิ้น และส่วนสุดท้ายที่เรากันจะจะทำกันก็คือส่วนของมือปิดตา ล็อก layer ไว้ เพิ่ม create new layer มา สุดท้ายก็ส่วนของมือนะคะ กดโอเค มือแล้วก็จะใช้ส่วนของวงกลม selection ปรับขนาดส่วนนี้ แล้วก็เติมสีเลยนะคะ ใส่สีขาว กดโอเค แล้วก็ทำให้มือสองข้างมันเท่ากันก็กด คอนโทรล C คอนโทรล V แล้วก็เลื่อนมาใส่รูปนี้เลยโอเค เป็นการสิ้นสุด ล็อกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ปรับภาพให้มันเล็กลงเพื่อจะได้ดูภาพรวมทั้งหมด เปิดตาทุก layer เลยค่ะ เปิดตาไว้ เปิดตาเพื่อดูภาพรวมที่เราทำกันมา ว่ามันเป็นยังไง หากสมมติว่าเราต้องการแก้ไขในส่วนไหน เราก็เปิดตาแล้วก็ปลดล็อก layer ไว้นะคะ เสร็จสิ้น เรียบร้อย โดราเอมอน หากไม่ต้องการแก้ไขในส่วนไหนแล้ว เราก็ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วกด Export เพื่อต้องการบันทึก ก็พิมพ์ชื่อไปเลย โดเรมอน ต้องเปลี่ยนสกุลให้เป็น JPEG ด้วยนะคะ แล้วกด Save กดโอเค เป็นการสิ้นสุดการทำ โอเคค่ะ คนไหนที่สนใจก็ลองทำกันดูได้นะคะ ส่วนดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ